สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆมาชม โคกหนองนา นะครับ หมายถึงว่าที่เห็นอยู่นี้เป็นคันสะนะครับ ที่พวกผมเรียกกันว่าโคกหนองนา เพราะว่าตามคันสะเราปลูกเอ่อเราปลูกพืชปลูกผักปลูกสมุนไพรนะครับ ที่เป็นประโยชน์ ต่อครอบครัวและก็ ความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ ยกตัวอย่างนี่ครับพริก นะครับพริกอันนี้เขาเก็บไปแล้ว นะครับ สมุนไพรกระชายนะครับ ตะไคร้ นี่ครับ แล้วก็มะม่วงนะครับ โตแล้วพอโต มันติดดอกแล้วล่ะ แต่ว่า มันมีแมลงมากินนะครับ มันมีแมลงอะไรก็ไม่รู้ นะครับมากินก็เลย ไม่ติด เลยไม่ได้กินกินลูกสักทีนะครับโดนแมลงกินตลอดเลย นะครับ กล้วยคือ พืชหลักเลยที่ เรา ปลูกไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ได้กินนะครับตลอดนะครับบริโภคตลอดนะครับ กล้วยนี่คือเป็นยุทธศาสตร์กล้วยๆเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้คือต้น ตะเคียนทองนะครับสองปีแล้วโตแล้วนะครับอันนี้รอดตายแล้ว นี่ครับ นี่เป็นกล้วยรุ่นแรกที่ปลูกนะครับกินไปหลายชุดแล้วนะครับมันอาจจะลูกมันอาจจะไม่ใหญ่ไม่สมบูรณ์นั่นนะฮะ เครือเขานิดเดียวนะครับแต่ขอโทษทีครับหวานมากนะครับ เพราะเราปล่อยให้เขาแก่จากต้นแล้วก็ ให้มันสุกในต้นก็มีนะครับแล้วค่อยเก็บกินนะครับมันจะหวานมากนะครับ นี่ครับขิงข่า พริกมะเขือ นะครับแล้วปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ กินไม่ทันก็นั่นนะแก่ตายแก่แก่แล้วนะครับ นะครับเราไม่ได้ปลูกแค่ต้นไม้อย่างเดียวนะครับ ต้นไม้บางชนิดเราไม่ต้องปลูกนะครับอย่างเช่นสะเดาเนี่ยฮะ ไม่ต้องปลูกเลยนะครับคือเขามางอกเองนะครับอาจจะมีนกมีอะไรคาบเมล็ดคาบอะไรมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับที่พวกผมเรียกว่า จุดเช็คอินโคกหนองนานะครับ เวลามีกิจกรรมอะไรมีมีลูกหลานอะไรมาก็มานั่งเล่นกันตรงนี้นะครับ มันสร้างความอุดมสมบูรณ์สร้างความร่มเย็นสร้างความ เรียกว่า มากับยุคสมัยใหม่ด้วยนะครับ คืออันนี้เราต้องลงทุนนะครับ ส่วนตรงนี้เราต้องลงทุน เพราะว่าเราต้องมาสร้างสร้างมันขึ้นมานะครับ มันไม่เหมือนพืชไม่เหมือนผักที่เราปลูกเองได้นะครับ อันนี้เราต้องสร้างต้องจ้างเขาทำนะครับ นะครับ พาเพื่อนๆมาชมเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูจุดอื่นนะครับ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ